เมื่อคนแต่ละ Gen มาจำนำทอง
เออฮัลโหลมึงก็วันนั้นไงที่เราไปเจอมันที่เซ็นทรัลน่ะวันนั้นแหละใช่กูเห็นว่ามันโพสต์เฟซบุ๊กว่ามันเลิกกับแฟนมันไงไม่ใช่อีกคนละมึงอีกคนนึงเออใช่ใช่เฮ้ยเฮ้ยมึงแป๊บนึงก่อนนะ
ค้าทำอะไรครับ
แม่ให้เอาทองมาจำไข่เฮีย
อ๋องั้นสักครู่นะครับ
ใช่มึงเอออย่างนั้นแหละ เออนั่นแหละมึงเออนั่นแหละ
เอ่อแหวนหนึ่งกรัมเท่าไหร่ครับลูกค้า
เอาเต็มเลยค่ะเฮีย
อ๋อได้ครับได้ได้สองพันบาทนะครับหนึ่งกรัม
เออมึงใช่แบบนั้นแหละอืม <laughs> ตลกว่ะ
ได้ดูตังค์บ้างไหมเนี่ย
เฮียขอเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมคะค่าเช่าบ้านค่างวดรถงวดนี้ไม่พอเลยค่ะ
แท่งสองสลึงนะครับลูกค้าสองหมื่นสี่เยอะแล้วนะครับ
เพิ่มอีกสักห้าร้อยก็ยังดีค่ะเฮีย
โอ้ถ้างั้นแนะนำขายดีกว่าไหมครับจะได้เต็มเต็ม
อุ๊ยไม่ไม่ขายค่ะเฮียทองช่วงนี้แพงขอเก็บไว้ก่อน
ถ้างั้นก็สองหมื่นสี่นะครับลูกค้า
อ่ะๆก็ได้ค่ะเฮีย
สักครู่นะครับ
ค่ะ
เอาปีเสียมาจำเนี่ยวันนี้ทองบาทเท่าไหร่
วันนี้เหรอครับทองบาทละ
ดอกเบี้ยคิดยังไงเนี่ย
เอ่อดอกเบี้ยเหรอครับ
จำนำไปแล้วทองเก็บไว้ตรงไหนเนี่ย
เก็บไว้ที่ตู้เซฟ
ไว้ในที่ชื้นหรือเปล่าอุณหภูมิเกินสามสิบองศาไหมคะ
อุณหภูมิไม่ไม่เคยวัดเลยครับ
แล้วปีเสียของพี่อ่ะต้องถวายน้ำตอนเช้าด้วยนะคะมีบริการถวายน้ำตอนเช้าไหมคะ
ถวายน้ำตอนเช้าไม่มีนะครับลูกค้า
อุ้ยถ้าอย่างนั้นไม่จำแล้วค่ะ
ตอบคำถามไม่ทันเลยเว้ยเฮ้ย
เก็บมาตั้งนานแล้วเฮียไม่เคยจำสักที ตั้งแต่บรรพบุรุษอ่ะ
อ๋อครับ จำนำใช่ไหมครับคุณป้า
ใช่ค่ะเฮียพอดีหลานจะเปิดเทอมเส้นเนี้ยนานมากเก็บดีๆนะเฮีย
ได้ครับเดี๋ยวช่างสักครู่นะครับ
ไม่รู้ปู่หรือทวดเป็นคนซื้อเนี่ยไม่เคยจำสักทีนึง
อ๋อครับ
เก็บดีๆนะเฮียได้เท่าไหร่ละเฮีย
เอ่อลูกค้าครับ เส้นนี้ไม่ใช่ทองแท้นะครับ
อ้าว
ไม่รับนะครับลูกค้าเส้นนี้โทษทีนะครับ
ปลอมเหรอก็ของแท้ไม่ใช่เหรอ
ลูกหลานแอบสลับปะเนาะ